เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ราคาไม่แพงใช้แล้วได้ผลคุณภาพก็ดี
ที่มาใช้อินทรีย์กทมก็เพราะว่าผลผลิตดีขึ้นตั้งแต่ผมโตมาขนาดนี้ผมไม่เจอปุ๋ยตัวไหนที่มี โอ เอ็ม ขนาดนี้
ก็ประสบปัญหาเรื่องดินปุ๋ยเคมีใส่แล้วหน้าดินมันด้านเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์มันเป็นปุ๋ยที่ว่าปรับหน้าดินได้หน้าดินไม่ด้านใช้แล้วได้ผลน้ำยางดูแปลงเนี่ยนะแปลงเนี่ยกรีดตั้งแต่แปดเดือนเก้าเดือนนี่ยังไม่ยังไม่เคยปิดหน้าเลยนะยางแปลงเนี่ยของปุ๋ยอินทรีย์นี่นะราคาก็ไม่แพงคุณภาพก็ดี
ที่มาใช้อินทรีย์กทมก็เพราะว่าการยางเขาสั่งปุ๋ยอินทรีย์กทมมาแล้วมันเหลือผมก็เลยขอซื้อเขาทั้งหมดดีไม่ดีผมไม่รู้
ผม อืม
แต่พอใช้ไปปีนึงอ่ะผลผลิตมันกลับดีขึ้นใบก็จะดีขึ้นแล้วก็การการแทงช่อดอกตัวเมียขึ้นมาใหม่เนี้ยมันก็มันก็มีความต่อเนื่องมากขึ้นปีนี้ก็เลยสั่งมามาเยอะขึ้นแล้วก็กล้าแนะนำคนอื่นว่าใช้ใช้เถอะต้นไม้แทบทุกชนิดอ่ะตอบสนองทำให้เราใช้ปุ๋ยเคมีลดลงแสดงว่าต้นทุนเราก็เราก็น้อยลงกำไรก็เพิ่มขึ้นขอขอพูดอีกครั้งนะครับตั้งแต่ผมโตมาขนาดนี้ผมไม่เจอปุ๋ยตัวไหนที่มี
ครับ ครับ ครับ
โอ เอ็ม ขนาดนี้หรือว่า
ครับผม
มีคุณภาพที่ที่ใกล้เคียงตัวนี้หาหายังหาไม่เจอ